สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวครับ พบกับเราสองคนทางช่อง สิบเอ็ด เอช ดี ครับ
เราเริ่มต้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงนะครับ
ครับ
ที่พระราชทานความช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังนะครับ ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะในช่วงโควิดนี้
ครับ ถูกต้องครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับ และตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้พระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยจำนวน ยี่สิบ คัน และรถตรวจวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษจำนวน ห้า คัน ตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หก หกสิบสาม นะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เข้ารับการตรวจจำนวน ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สามสิบสี่ ราย ไปติดตามรายละเอียดครับ
ตามที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย เป็นปัญหาแพร่ขยายทั่วทุกภาค กระจายไปในหลายจังหวัด ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ เศรษฐกิจ และสังคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยประชาชน ได้ทรงพระราชทานรถชีวนิรภัย จำนวน ยี่สิบ คัน และรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ จำนวน ห้า คัน เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เสริมการปฏิบัติงาน และความปลอดภัยให้กับบุคลากรด้านสาธารณสุข สามารถเก็บตัวอย่าง วิเคราะห์ผลการตรวจในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว มีความแม่นยำ ลดปัญหาความล่าช้าในการขนส่งสิ่งส่งตรวจ ส่งผลให้การตรวจเชิงรุกมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
เมื่อได้ทราบข่าวว่าจะมีตู้พระราชทานมา ต้องบอกเลยนะว่าลึกๆเนี่ยมันเหมือนฟ้าประทานมา ดีใจว่าไม่ใช่ทำโดยลำพังเนาะยังมีคนเห็นนะว่าทีมงานลำบาก พระองค์ท่านส่งมาให้ แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำงานโดดเดี่ยว พระองค์ท่านยังเห็นความลำบากของพวกเราอยู่ มันเป็นแรงบันดาลใจไงให้เราอยากทำงานอยากทำต่อเพื่อประชาชน
เมื่อได้พระราชทานห้องตรวจหาเชื้อมาแล้วเนี่ยทำให้พวกเรารู้สึกมั่นใจค่ะ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยในเรื่องของการจะปฏิบัติงานต่อไปก็ต้องนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นเลยค่ะ
ปลื้มใจมากที่ว่าในฐานะที่เราเป็นคนไทยแล้วได้อยู่ในแผ่นดินที่มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงห่วงใยประชาชนเช่นนี้ค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งตรวจพบคนไทยติดเชื้อรายแรก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มียอดผู้ติดเชื้อมากขึ้นต่อเนื่อง และเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รถชีวนิรภัย รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ ได้เข้าพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งคนไทยและแรงงานต่างชาติ
ก็ดีใจครับ ก็เคยติดตามข่าวมาตลอดครับ ผมก็ชอบดูข่าวด้วย แล้วก็เห็นในหลวงรัชกาลที่สิบครับ เห็นเขา ส่งตัวแทนมาลดลดตด เกียร์ก็เชื้อไวรัส โควิดนี่ก็เห็นหลายสิบคันมั้งเห็นเขาพูดกันอยู่ว่า ก็เลย ไม่ใช่ว่าเขาดูแต่ คนไทยอย่างเดียวดูชาวพม่าด้วยทุกๆแรงงานต่างดาวมั่งไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรหรือว่าพม่ามอญเขาก็ดูแลเขาส่งตัวแทนมาให้ในจังหวัดสมุทรสาครครับ
ผลการตรวจหาเชื้อทำให้สามารถยับยั้งหยุดการแพร่ระบาดของเชื้อได้อย่างทันท่วงที นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จากวันที่ทรงพระราชทานรถชีวนิรภัยและรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษได้มีการดำเนินการออกตรวจตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันมียอดผู้เข้ารับการตรวจจำนวนทั้งสิ้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ราย โดยในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลการปฏิบัติแต่ละภูมิภาคแต่ละจังหวัดดังนี้กรุงเทพมหานครดำเนินการ หนึ่งร้อยแปด ที่หมาย รถชีวนิรภัยออกตรวจ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษออกตรวจ หกสิบสี่ ครั้ง ผู้เข้ารับการตรวจจำนวน หนึ่งแสนห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ราย โซนเขตภาคกลางดำเนินการ เจ็ดสิบเก้า ที่หมาย รถชีวนิรภัยออกตรวจ แปดสิบเก้า ครั้ง รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษออกตรวจ สอง ครั้ง ผู้เข้ารับการตรวจจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ราย โซนเขตภาคเหนือดำเนินการ สามสิบเจ็ด ที่หมายรถชีวนิรภัยออกตรวจ ห้าสิบ ครั้ง รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษออกตรวจ แปด ครั้ง ผู้เข้ารับการตรวจจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย โซนเขตภาคใต้ดำเนินการ ยี่สิบสาม ที่หมาย รถชีวนิรภัยออกตรวจ ยี่สิบห้า ครั้ง รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษออกตรวจ หนึ่ง ครั้ง ผู้เข้ารับการตรวจจำนวน เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย โซนเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือดำเนินการ ยี่สิบแปด ที่หมาย รถชีวนิรภัยออกตรวจ ยี่สิบแปด ครั้งรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษออกตรวจ หนึ่ง ครั้ง ผู้เข้ารับการตรวจจำนวน แปดพันเจ็ดสิบเอ็ด ราย รวมจำนวนพื้นที่ทำการตรวจในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ที่หมาย รถชีวนิรภัยออกตรวจ สี่ร้อยหกสิบสาม ครั้ง รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษออกตรวจ เจ็ดสิบหก ครั้ง ยอดผู้เข้ารับการตรวจจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบห้า ราย โดยจะได้ดำเนินการติดตามผลการปฏิบัติและรายงานให้ทราบต่อไป
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความช่วยเหลือนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยคือเวลามีพบคลัสเตอร์ที่ไหน
ครับ ครับ
นะครับเร่งด่วนเนี่ย รถพระราชทานเนี่ยก็จะลงพื้นที่ไปทำการตรวจคัดกรองพี่น้องประชาชนนะครับไม่ได้
ไปก่อน ลงพื้นที่ไปก่อนเลย ครับ
จะได้ไม่ไปที่โรงพยาบาลอย่างเดียวก็กระจายกระจายกันไปการทำงานของบุคลากรก็จะได้มีความรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้น
ใช่ ครับ ครับ
ครับ
ถัดไปครับไปดูมติครม.นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ประเด็นแรกเลยที่น่าจะคุยกันก็เป็นเรื่องของทางด้านมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ที่ออกมาจริงๆเนี่ย ก่อนหน้านี้เคาะมาเป็น หก มาตรการเนาะ
ครับ
ดำเนินการไปแล้ว สองก็คือ
ครับ
สามสาม
ครับ
ใช่ไหมกับ
เราชนะ
เรา เราชนะ
ครับ
อันนี้อีก สี่ มาตรการเนี่ย อ่ะ มีอะไรบ้างไล่เลยอันแรกครับคุณต้น
ครับก็สี่มาตรการเนี่ยจะครอบคลุมประชาชนประมาณห้าสิบเอ็ดล้านคน
ครับ
นะครับเรียกว่าหลากหลายเลย
อือฮึ
กลุ่มที่หนึ่งก็คือ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเขาเรียกจะมีการเติมเงินให้อีกนะครับได้เพิ่มเติมจากเงินที่ได้รับเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับก็ได้เพิ่มอีกเดือนละสองร้อยบาท
อ่า อืม หลังจากที่ได้ สองพัน มาก่อนหน้านี้
ถูกต้อง
อืม
นะครับสองร้อยบาทนี้ตั้งแต่กรกฎาถึงธันวาคมหกสี่ หกเดือน
อ่า หลงจ้งมาเท่าไหร่
เดือนละสองร้อยกับ หนึ่งพันสองร้อย
พันสอง
นะครับซึ่งเงินสองร้อยในส่วนนี้เนี่ยก็ใช้ได้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและร้านค้าที่ร่วมโครงการ
อืม
คนละครึ่งเฟสสาม
คนละครึ่งก็ได้อืม
นี่นะครับส่วนวงเงินประจำเดือน
ครับ
ใช้ได้เหมือนเดิมปกติ
อ้าว ไล่ให้อีกทีได้ไหม
ก็มีวงเงินซื้อของสองร้อยถึงสามร้อย
ครับ อืม
นะครับค่าเดินทางห้าร้อยเอ่อส่วนลดค่าซื้อก๊าซสี่สิบห้าบาทต่อรอบสามเดือน
ครับ
เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาและเงินพิเศษสำหรับผู้พิการอันเนี้ยยังคงได้ต่อเนื่องทุกเดือน
อืม อืม ครับ
สองร้อยเนี่ยเป็นวงเงินซื้อสินค้า กับร้านค้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและร้านค้าที่มีป้ายคนละครึ่งเฟสสามใช้ได้
อืม กดออกมาใช้ได้ไหม เป็นเงินสดได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ใช้ซื้อของหรือใช้บริการกับร้านค้าที่ร่วมโครงการเท่านั้น
อ่า เท่ากับว่าเงินที่จะได้ก็จะได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อเดือนเพิ่มขึ้น
ใช่
ใช่ไหม
สำหรับวงเงินซื้อของอ่า
อ่า วงเงินก็จากที่ได้เคยสอบได้ สามร้อย ได้ สองร้อย ก็จะกลายเป็น
ครับ
สี่ร้อย ห้าร้อย บาท
ถูกต้องนะครับอันนี้สำหรับกลุ่มแรกนะครับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็มีประมาณ
ครับ อ้าวอืม
สิบสี่ล้านคน
ครับ
นะครับ
เอาถัดไปอีกกลุ่มหนึ่งครับ อันนี้โครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับ
ครับ
ให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ อันนี้เป็นกลุ่มประมาณไหน
กลุ่มนี้คือคือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน นะครับ
อืม
กลุ่มผู้เฒ่าผู้แก่
ครับ
ที่ไปลงทะเบียนเราชนะ ในกลุ่มที่สี่ที่ผ่านมา
อ๋อ
และเวลามีเงินที่เขาเงินเขาโอนเข้าบัตรประชาชนเนี่ยอันนี้เขาเรียกกลุ่มพิเศษ
ครับ อืม
กลุ่มนี้มีประมาณสองล้านห้าแสนคน ก็จะได้รับการเติมเงินเข้าบัตรประชาชน
อีก
อีกนะครับเดือนละสองร้อยบาท
อืม
ตั้งแต่กรกฎาคมไปจนถึงธันวาคมหกสี่นี้เช่นเดียวกัน
อืม
ซึ่งสองร้อยบาทนี้โอนเข้าในบัตรประชาชน
ครับ
เวลาไปใช้สิทธิ์ก็เอาบัตรประชาชนนั่นแหละไป สแกนกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ สวัสดิการแห่งรัฐและร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสาม
วิธีการใช้ก็คือใช้ได้เหมือนเดิมเลยที่เคยทำมา
เหมือนเดิมเลยเหมือนที่ใช้เราชนะเลยสำหรับบัตรประชาชนไปยื่นบัตรประชาชนอย่างเดียวเดี๋ยวเขาสแกนให้เสร็จสรรพนะครับได้อีกเดือนละสองร้อย
อืม ครับ อาอย่างอืม อย่างน้อยข้าวสาร ห้า กิโลเลยชัวร์ๆนะ
ได้นะครับนี่กลุ่มนี้คือกลุ่มพิเศษคือกลุ่มเราชนะที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
อา ครับ อืม
นั่นแหละนะครับประมาณสองล้านห้าแสนคน
อะ อีกหนึ่งกลุ่มครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่
โอ้โหกลุ่มนี้
รู้สึกจะเป็นที่สนใจมากนะครับ
ถูกต้องนะครับ
จากเดิม จากเดิมมี สิบห้า ล้าน ใช่ไหม เขาบวกเพิ่มอีกใช่ไหม?
ครับ เพิ่มให้อีกสิบหกล้านรวมเป็นสามสิบเอ็ดล้าน
อา คนละครึ่ง
คือเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้
มา <chuckles> เรากลุ่มนี้
นะ คนละครึ่งเฟสสามเนี่ยนะครับคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม
ครับ อือฮึ
กลุ่มที่หนึ่งก็คือผู้ที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเดิมอยู่แล้ว
รอบที่แล้ว
เหมือนที่เราเนี่ยเฟสหนึ่งเฟสสองเนี่ยสิบห้าล้านคนเนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็ได้รับสิทธิ์ทันที
แต่ต้องไปยืนยันใช่ไหม?
แต่ ต้องไปยืนยันรับสิทธิ์ในแอปเป๋าตัง
อืม ครับ
ตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนายนนี้เป็นต้นไป
อืม
พอสิบสี่มิยอเข้าไปในแอปเป๋าตังเขาจะมีปุ่มให้กดรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามท่านก็กดนะครับแล้ววงเงินก็จะเข้ามาในแอปเป๋าตังเหมือนเดิม
ครับ อืม กดไปเลย อา
นะครับ และกลุ่มที่สองสำหรับคนละครึ่งเฟสสามอันนี้ก็คือสำหรับคนที่ไม่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งมาก่อน
ครับ
และไม่มีบัตรคนจน ไม่ได้เป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มพิเศษ
อือฮึ
นะครับท่านมีสิทธิ์ลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสาม
สมมุติ ถือบัตรสวัสดิการอยู่เนี่ย
อืม
ฉันบอกว่า ฉัน ฉันไม่อยากเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแล้ว ฉันโอเคดีขึ้นแล้ว ฉันอยากใช้คนละครึ่งอะได้ไหม?
ได้ท่านต้องไปที่สำนักงานคลังจังหวัดของท่าน
อืม
ไปทำการคืนบัตรสวัสดิการของท่านนะต้องภายในรู้สึกวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้ไปคืนบัตรคนจนบอกฉันไม่ใช้สิทธิ์แล้ว
อืม ครับ
แล้วเดี๋ยวไปลงทะเบียนคนละครึ่งก็ได้
อ๋อ
แต่อย่างที่บอกนะถ้าคืนแล้วคืนเลยนะ
คืนแล้วคืนเลย
ถ้าคืนแล้วท่านก็จะถือว่าไม่ได้เป็นผู้ที่มีบัตรแล้วนะ
อือฮึ
ต่อไปมีเงินอะไรเข้าบัตรท่านก็ใช้ไม่ได้แล้วนะแล้วเดี๋ยวท่านจะไปเลือกคนละครึ่งก็ได้ก็แล้วแต่สิทธิ์ของท่าน
อืม ก็ต้องตัดสินใจ
ครับผม
ตัดสินใจดี ๆแต่เท่าที่
นะครับ
ที่คุณต้นบอกเท่ากับว่า บัตรเนี่ยจะใช้ได้ไปจนถึงธันวาเลยนะ
ถูกต้องถูกต้องครับจนกว่าจะมีการลงทะเบียนใหม่
ใช่ไหม ลงทะเบียนใหม่เออ
อ่า ก็ก็ก็แล้วแต่ตัดสินใจกันอ่าส่วนอ่าเดี๋ยวคนละครึ่งที่จะเปิดลงทะเบียนใหม่สิบหกล้านคนเนี่ย
อะ <chuckles> อีกกลุ่มหนึ่ง อา ๆ ลงเมื่อไร
ก็จะ ลงทะเบียนตั้งแต่หกโมงเช้าของวันที่
ครับ
สิบสี่ มิถุนายนนี้
อือฮึ
ลงทะเบียนที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอทคอม
เหมือนเดิมเว็บเดิม
นะ และอันนี้เขาเพิ่มช่องทางลงทะเบียนด้วย
ครับ
สำหรับคนที่ ใช้แอปเป๋าตังนะแล้วเคยมีการลงทะเบียนยืนยันตัวตนมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
นะท่านก็สามารถไปลงทะเบียนทางแอปเป๋าตังก็ได้อีกทางหนึ่ง
เออๆ ครับ
จะสะดวกทางเว็บไซต์หรือว่าจะลงทางแอปเป๋าตังก็ได้
อืม อืม
ก็ท่านเลือกได้นะครับกลุ่มนี้นะครับนี่สามสิบเอ็ดล้านคนสำหรับคนละครึ่งเฟสสามนะครับ
อืม ครับ ถัดไปครับ ยิ่งใช้ยิ่งได้
โอ้โหอันนี้ก็สำหรับคนที่ยังพอมีกำลังซื้อหน่อย
อา ยังไงครับ อา
กลุ่มนี้เนี่ยก็จะสมัครนะครับที่เว็บไซต์ยิ่งใช้ยิ่งได้ ดอท คอม นะครับก็ช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนนี้เช่นเดียวกันนะครับวันที่เดี๋ยวเราแจ้งแบบ
ครับ
ชัวร์ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ก็
ครับ
เป็นการสนับสนุน e-voucher คือกลุ่มเนี้ยเขารับประมาณ สี่ล้านคนสมมติคุณอ๊อฟไปสมัครกลุ่มนี้นะใช้สิทธิ์นี้
อืม ๆ ครับ
เวลาคุณอ๊อฟ ต้องไปเติมเงินในแอปเป๋าตังก่อน
อา
อ่าแล้วเวลาไปซื้อของเนี่ยกับร้านค้าที่ร่วมโครงการเนี่ยก็ต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม
เติมเงินในแอปเป๋าตังของตัวเองแล้วเวลาไปซื้อของเนี่ยก็ไป สแกนผ่านแอปนะครับและเขาก็จะคืนเป็นลักษณะเหมือน
ครับ
e-voucher
กลับมาให้เรา
กลับมาให้เราในแอปเป๋าตังของเรานะครับเขาจะมีเรทอยู่ว่า
อืม
สี่พัน บาทแรกได้คืน สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเราจะได้คืนสูงสุดก็คือ
อืม
เจ็ดพัน บาท เจ็ดพัน บาทคือหมายความว่าคุณออฟซื้อของเนี่ยรู้สึก
อืม ครับ
หกหมื่น บาทขึ้นไปก็จะได้วงเงินคืนมา เจ็ดพัน บาทเข้ามาในแอปเป๋าตังแล้วคุณออฟก็เอาเจ็ดพัน
อืม
บาทเนี่ย
ไปใช้ต่อ
ไปซื้อของกับร้านค้าที่ร่วมโครงการได้เขาไม่ได้ให้เป็นเงินสดนะ
อืม
คือคือต้องเติมเงินเข้าไปก่อนและใช้จ่ายเงินก็ได้เงินคืนเป็นเปอร์เซ็นต์กลับมาได้สูงสุดก็คือ
ครับ
เจ็ดพัน บาท
ไปจับจ่ายซื้อของใช้
อืม
ทานอาหาร
ครับ
อะไรพวกนี้ได้
ได้หมดก็คือเขาจะมีร้านค้าที่ร่วมโครงการนะครับซึ่งในส่วนของร้านค้าที่ต้องการจะร่วมโครงการก็สมัครได้ทางเว็บไซต์ยิ่งใช้ยิ่งได้
อืม
เช่นเดียวกันนะครับ
อืมไปซื้อสลากออมสินได้ไหม เอ๊ยสสลากกินแบ่งรัฐบาล
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ สลากไม่ได้ถือว่าไม่ใช่ของจำเป็นนะครับ
ไม่ได้ สุรา ยาสูบไม่ได้เลยใช่ไหมอย่างงี้
ไม่ได้ไม่ได้ก็คือในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้เช่นเดียวกัน
เออ ครับ
ส่วนร้านค้าที่ต้องการจะร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสาม นะก็ต้องไปแจ้งความจำนงที่เว็บไซต์คนละครึ่งและที่แอปถุงเงินเช่นเดียวกันตั้งแต่วันที่
อือฮึ ครับ
สิบสี่ มิถุนายนทั้งร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่งเดิมอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ถ้าท่านจะร่วมเฟสสามเนี่ยท่านต้องไปกดยืนยันว่าร่วมต่อ
ยืนยัน ครับ
หรือว่าคนที่ไม่เคยร้านค้าที่ไม่เคยเข้าร่วมคนละครึ่งมาก่อนก็สามารถสมัครใหม่ได้นะครับตั้งแต่สิบสี่
สมัครได้ เขาบอก
มิถุนายนเช่นเดียวกัน
ซึ่งตามข้อมูลนะครับ เขาบอกว่าจะมีร้านค้ารายย่อยเนี่ยสามารถสมัครได้เพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับ มันจะรวมไปถึงพวกเกษตรกรพี่น้องชาวประมงอะไรพวกเนี้ย
อืม
ไปถึงขนาดนั้นเลยนะ
ครับ
ก็คือไม่จำเป็นว่าต้องมีร้านค้าเป็นของตัวเอง
ครับ
นะครับ ถ้ามีอาชีพที่ชัดเจน
อืม
นะครับ อาจจะชาวประมงเนี่ยไปหาปูมาวันเนี้ยฉันจะขายเนี่ย
อืม
นักท่องเที่ยวมามาซื้อของอาจจะสแกนผ่านอย่างนี้ก็ได้ครับก็ได้
อ๋อจะได้ครอบคลุมพี่น้องประชาชนกลุ่มอาชีพต่างๆมากขึ้น
ใช่ ทุกกลุ่ม
โอ้อันนี้ดีด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ดีเลยนะครับ
แหม เอาครับ ถัดไปครับ ยังอยู่ในเรื่องของมติครม.นะครับ เป็นการอนุมัติโครงการบริการสาธารณสุขนะครับ ซึ่งมีการอนุมัติโครงการบริการสาธารณสุขภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของสำนักงานสปสช.ครับ กระทรวงสาธารณสุขกรอบวงเงินก็ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า หมื่นล้านบาทนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับโควิดทั้งนั้นเลยนะครับ เพื่อจะให้สถานพยาบาลและหน่วยบริการในการคัดกรองและรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดครับ ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้าง แบ่งเป็น สามสี่ กลุ่มหลักๆนะฮะ อ่า กลุ่มแรกนะครับ ก็จะมีค่าบริการ ป้องกันการติดเชื้อ ค่าบริการตรวจคัดกรองทั้งในรูปแบบ T เอ่อ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ แล้วก็ในการคัดกรองผู้ต้องสงสัยติดเชื้อ รวมถึงการคัดกรองเชิงรุก การตรวจก่อนทำหัตถการ การตรวจในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูง การตรวจใน Hospital และการตรวจเพื่อเฝ้าระวังโรค ซึ่งประเทศไทยครับ มีศักยภาพการตรวจสูงสุดนะ ห้าหมื่น รายต่อวันเลย
โอ้โห นี่สุดยอดนะระบบสาธารณสุขไทย
อืม ใช่
นะครับ
ครับ
แล้วก็ค่าบริการรักษาผู้ป่วยสำหรับคนไทยและผู้ป่วยใน State Quarantine นะครับ รวมทั้งปรับสัดส่วนการเข้ารับรักษาใน Hospital นะครับ Hospital ก็คือโรงพยาบาล
อ่า
ที่ปรับสภาพเป็น เอ้ย โรงแรมที่ปรับสภาพเป็นโรงพยาบาลชั่วคราวนะครับ
โรงคุณภาพเป็นโรงโรงพยาบาลเออ
สำหรับผู้ป่วย เอ่อ เคสอาการปานกลางนะครับ
ครับ
และระหว่างบ้านนะครับ ด่านตรวจคนเข้าเมืองและสนามบินมาโรงพยาบาลนะครับ รวมถึงค่าบริการฉีดวัคซีนนะครับ ก็ขอรับการสนับสนุนเพิ่มเติมเป็น สี่สิบ บาทต่อครั้ง
อื
จากเดิมเนี่ยยี่สิบ
ม
บาทต่อครั้งนะครับ
ครับ แม่นอกจากนี้จะมีค่าบริการ รักษาอาการไม่พึงประสงค์ ก็คือผลข้างเคียงจากวัคซีนนี่แหละ
ครับ อ่า
นะครับ ใครมีผลข้างเคียงก็นี่แหละครับ รัฐบาลเขาก็มาดูแลนะไม่ใช่ว่าไม่ดูแล
ครับ อ่าใช่
พอคุณฉีดปุ๊บ คุณมีผลข้างเคียง รัฐบาลก็มีตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นทั้งค่าวินิจฉัยและภาวะรักษาเกล็ดเลือดต่ำที่มีหลอดเลือดอุดตันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะรองรับการรักษาพยาบาลสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือใครมีหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย สปสช.นะครับ ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์นี้ได้นะครับ แล้วก็อ้างอิงอัตรารักษาตามมาตรฐานในระบบของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติด้วย
ครับ การใช้จ่ายในการให้บริการตรวจคัดกรองหรือป้องกันไม่ให้เกิดการติดโรคนะครับ
อืม
ก็จะช่วยลดภาระงบประมาณของประเทศในภาพรวมด้านการรักษาพยาบาลนะครับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายต้นทุนการบริการที่มากกว่านะครับ รวมถึงเป็นหลักประกันทางสังคมด้านสุขภาพสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด คือป้องกันดีกว่ามารักษา
ครับ ถูกต้อง
อันนี้สำคัญนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามถ้าอยู่ในขั้นตอนรักษาแล้วเราก็ทำอย่างดีที่สุด
ครับ
นะครับ
อ่า ถัดไปครับ
อืม
เป็นมติครม.ที่ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับเน้นในเรื่องของโควิดเป็นหลักเลยนะครับการเดินหน้าจัดหารถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยและรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษครับ
ครับ ครับ โดยคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้มีการจัดหารถเก็บตัวอย่างแบบชีวนิรภัยนะครับแบบ
ครับ
สอง จุดบริการนะครับจำนวน สิบเอ็ด คัน และรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษอีก สิบเอ็ด คันนะครับเพื่อดำเนินการค้นหาผู้ติดเชื้อในระดับพื้นที่
อืม
และเป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ในการตรวจวิเคราะห์ผลโควิด สิบเก้า คือเราเนี่ยมีอยู่แล้ว
ใช่
เพิ่มเข้าไปอีก
ครับ
เวลามีคลัสเตอร์ใหม่ๆ มีจุดเสี่ยง จะได้ทำงานได้เร็วมากขึ้น
อืม
จะได้มีการจำกัดวงของการแพร่ระบาดเนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้น
ใช่ ถูกต้อง
อันนี้สำคัญมากนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งจากเดิมเนี่ยมีการใช้รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ ห้า คัน ควบคู่กับรถเก็บตัวอย่างเนี่ย ยี่สิบเอ็ด คันนะครับ ก็ถือว่าเสริมพลัง
เสริมเข้าไป
ให้ทำงานได้รวดเร็ว และควบคุมสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ใช่เพราะว่าเจอคลัสเตอร์ใหม่ตรงไหนรถกลุ่มนี้แหละครับจะตรงเข้าไปหาเลยแล้วก็คัดกรองคนเนี่ยให้รวดเร็วที่สุด
ครับ ครับ ใช่นะครับ ก็ไปไปเหมือนเหมือนไปจำกัดวงอะให้ระบาดอยู่แค่นี้ปั๊บ
อืม ใช่
แล้วก็เอาไปรักษา
ถูกต้อง
ก็จะได้เรียกว่าปิดจ็อบได้เร็วขึ้น อ่าอันนี้สุดยอดนะครับ
ใช่ครับ อ่ะถัดไปครับอันนี้เฮหน่อยนะครับสำหรับพี่น้องอสม
อืม อ่าเฮ คือทำงานหนักนะ
ครับ
พี่น้องอสมครับก็ถือว่าได้รับค่าเสี่ยงภัยพิเศษ
ใช่ ครับ
ต่อเนื่องไปอีกนะครับ
ต่อเนื่องไปอีกนะครับก็อนุมัติโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอสมอีกสามเดือนครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับในวงเงินเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสี่เก้าห้าศูนย์ ล้านบาทเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่อสมและผู้ปฏิบัติการในการเฝ้าระวังป้องกันการควบคุมเชื้อโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในชุมชนนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยอสมก็ได้รับค่าตอบแทนเพิ่มเติมนะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมปีหกสามนะครับจนถึงมิถุนายนหกสี่นะครับล่าสุดก็ขยายให้ต่อไปอีกกรกฎาสิงหากันยานะครับเพื่อเป็นค่าเสี่ยงภัยคือถามว่าจริงๆถ้าคิดว่าแบบว่าเออมันเพียงพอไหมบางคนเนี่ย
ครับ อืม ครับ ไม่หรอกยังหรอก
ทั้งเหนื่อยทั้งใช้รถเองเติมน้ำมันเองเนี่ยแต่ว่าเขาทำด้วยใจ
ใช่ อืม ครับ
นะครับนี่ก็ได้เพิ่มเติมอีกเดือนละห้าร้อยบาทต่อคนนะครับ
ก็นิดนึงครับจะได้ยิ้มได้หน่อยนะฮะ
ครับคือปกติอสมเนี่ยเขาจะมีค่าตอบแทนประจำเดือนเนี่ยได้เดือนละ
ครับ
หนึ่งพัน บาท
พันเดียวเอง
นะครับอันนี้ก็ได้เพิ่มอีกห้าร้อยบาทก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
ครับอีกหนึ่งประเด็นครับมีการตรวจจับไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
สำหรับคนที่ลักลอบเข้าประเทศไทยในช่วงสองปีที่ผ่านมาตัวเลขก็อยู่ที่ประมาณ
โอ้
สามจุดสอง หมื่นคนนะครับ
ครับโอ้ถือว่า
ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องในประเด็นนี้
ครับ
อ่าครับ
โดยพลโท คงชีพตันตรวานิชนะครับโฆษกประจำรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภาพรวมสถานการณ์นะครับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการลักลอบเข้าเมืองไทยโดยผิดกฎหมายเนี่ย
ครับ
คือว่าตัวเลขเนี่ยถือว่าน่าห่วงนะคือในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีหกสองเนี่ยทางทหารตำรวจฝ่ายปกครองนะครับหน่วยงานราชการต่างๆนะครับผู้นำท้องถิ่นพี่น้องประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนเนี่ยก็ร่วมกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องนะครับ
อืม ครับ อืม
ซึ่งก็สามารถจับกุมผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองได้ประมาณ
ประมาณ
สามหมื่นสองพัน คน
ครับ
นะครับโดยจับได้ในพื้นที่ชายแดนเนี่ย สองหมื่นสามพัน คนนะครับในพื้นที่ชั้นในเนี่ย เก้าพัน กว่าคนนะครับแล้วก็มีผู้นำพาด้วย สองร้อยกว่าคนนะครับแล้วก็มีการทำลายเครือข่ายไปแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยห้าเครือข่าย
ครับ ในขณะเดียวกันครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ได้สั่งการนะครับ ขอให้ฝ่ายความมั่นคงทุกส่วนเลยนะครับ ประสานการทำงานเป็นหนึ่งเดียวภายใต้กลไกศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านของจังหวัดนะครับ ร่วมกันคุมเข้มเฝ้าระวังป้องกันปราบปรามการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับ การลักลอบขนยาเสพติดและสินค้าผิดกฎหมาย ตรงนี้ก็จะควบคู่ไปกับการคุมเข้มมาตรการป้องกันควบคุมโรคตั้งแต่ในส่วนของพื้นที่ชายแดน และก็ต่อเนื่องเข้ามาจนถึงพื้นที่ชั้นในครับ และเขตเมืองเนี่ยให้เป็นระบบ แล้วก็ท่านยังกำชับนะครับว่าให้มีการเน้นงานข่าวย้อนกลับจากผลสอบสวนนะว่าต้องมีการปิดช่องว่างที่เกิดขึ้นให้ได้ครับ ตามสืบแล้วก็จับขยายผลทำลายเส้นทางและโครงสร้างกระบวนการลักลอบนำพาแรงงานตั้งแต่ต้นทางชายแดนจนถึงปลายทางสถานประกอบการ แล้วท่านบอกนะว่าหากปล่อยปละละเลยนะ หรือบกพร่องนะ
ครับ
มีโทษทางวินัยและเต้นเด็ดขาดเลยด้วย
คือจริงๆก็มีการดำเนินคดีกับผู้ที่ทำงานบกพร่องไปแล้วนะครับบางส่วนนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนเนาะตามแนวชายแดนเนี่ยร่วมกันเป็นหูเป็นตาเพราะบางครั้งคือหลุดรอดมาแม้แต่เพียงคนเดียวแต่ถ้าเขามีโรคโควิดมาด้วยเนี่ย
อืม ครับ อืม ใช่ ใช่ยาว
มันก็จะลุกลามในประเทศไทยเรา
ถูกต้อง
นะครับ
ในขณะเดียวกันครับ ไปดูมาตรการนะครับ การดูแลผู้ร้ายข้ามแดน ผู้ที่ข้ามแดน
อ่าไม่ใช่อ่าผู้ข้ามแดน
ผู้ข้ามแดนใน อ่า มาจากกัมพูชานะครับ เข้ามาประเทศไทยอ่าว่ามาครับ
ครับ ครับ
มีอะไรบ้าง
คือ ตามที่สบคเนี่ยได้มีมาตรการนะครับก่อนหน้านี้คือคือปิดนะแต่ว่าล่าสุดได้มีการผ่อนปลนก็คือเปิดให้พี่น้องคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยที่ประสงค์จะกลับเข้าประเทศไทย
ครับ ปิดไว้ ครับ อืม มากลับมาบ้านเถอะ <chuckles>
นะครับ ก็ ทางด่านชายแดนนะครับอรัญญประเทศนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับก็เปิดให้กลับเข้ามาได้อย่างถูกกฎหมาย
ครับ อืม
นะครับล่าสุดเนี่ยก็เปิดรับวันละสองร้อยคน
ครับ
นะครับสัปดาห์หนึ่งไม่เกิน หนึ่งพัน คนซึ่งพอเข้ามาเนี่ยก็มีกระบวนการคัดกรองเนี่ยคัดกรองผู้เดินทางข้ามชายแดนนะครับหากพบติดเชื้อก็ส่งตัวไปรักษาในโรงพยาบาลนะครับถ้าไม่ติดเชื้อก็
อืม ตามนี้ ครับ
กักตัว สิบสี่ วันตามสถานที่ที่รัฐจัดให้นะครับ
อือฮึ
หรือว่า local quarantine
ครับ
นะครับ
ซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ พื้นที่ในการรองรับเนี่ย
อืม
นะครับ เพียงพอ
ครับ
นะครับ เพียงพอครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ถ้าจะข้ามแต่เพียงแต่ว่าขอให้มีการประสานที่เป็นระบบเข้ามา
ถูกต้อง
ใครที่ประสงค์ที่อยากจะกลับบ้านนะครับ ประสานมาเลยเขาโอเพนแล้วตอนนี้เขาเปิดแล้ว
ครับ
นะครับ คือเข้ามาเดินเข้ามาอย่างสง่าผ่าเผยดีกว่าครับสบายใจกว่า
ครับ ครับ แล้วก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่สระแก้วและจังหวัดใกล้เคียง
อืม ครับ
บางคนอาจจะกลัวว่าจะมีเชื้อโรคมาด้วยหรือเปล่า
อืม ครับ
นะครับ สำหรับเชื้อโควิดนะครับ ก็ภาครัฐมีกระบวนการคัดกรองและมีการกักตัวอย่างอย่าง
ใช่
ตามมาตรฐานนะครับ
ครับ
ก็เบาใจได้นะครับ
ไม่ต้องกังวลครับ
ครับ
เอาประเด็นปิดท้ายครับ อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่คนให้ความสนใจค่อนข้างสูง
ครับ
อ่า มหกรรมไกล่เกลี่ยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ออนไลน์
นี่สำหรับคนที่ไปผ่อนรถยนต์อยู่นะครับ
อืม ครับ
ผ่อนกับไฟแนนซ์ต่างๆ แล้วบอกว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
อ่า ไม่ไหวแล้วเศรษฐกิจอย่างนี้
เออแต่ก็ไม่อยากจะให้โดนยึดคืน
ครับ
ท่านก็ยังสามารถไปยื่นผ่อนผันเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยได้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ โดยทางธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดลงทะเบียนมหกรรมไกล่เกลี่ยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ออนไลน์นะครับ
อืม
ตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เพื่อลดภาระของพี่น้องประชาชนที่เป็นลูกหนี้จากสถานการณ์โควิดนะครับ โดยครอบคลุมลูกหนี้เช่าซื้อบุคคลธรรมดาทุกกลุ่มนะครับ
ครับ
ก็ได้แก่กลุ่มที่ยังไม่เป็นหนี้เสีย หรือว่าเป็นหนี้เสียแล้ว
อืม
แต่รถเนี่ยยังไม่ถูกยึด
อืม
นะครับ หรือว่ากลุ่มที่รถเนี่ยถูกยึดไปแล้ว
ครับ
แต่ยังไม่ถูกขายทอดตลาดนะครับรวมถึงกลุ่มที่รถถูกขายทอดตลาดไปแล้ว
อืม
แต่ยังมีหนี้เช่าซื้อส่วนขาดอยู่นะครับ ก็ยังไปไกล่เกลี่ยได้นะครับ
อืม ใช่ ทางนี้ครับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์กรมคุ้มครองสิทธิของกระทรวงยุติธรรมนะครับ สำนักงานศาลยุติธรรม สคบ ธนา- ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หรือว่าสคง แล้วก็สถาบันการเงินที่เข้าร่วมครับ หรือว่าหากไม่ถนัดในการกรอกข้อมูลทางออนไลน์ ก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามได้นะครับ ที่ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินครับ ที่โทรศัพท์หมายเลข โอ้ สั้นๆเลยจำง่ายครับ หนึ่งสองหนึ่งสามนะครับ
ครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ เวลาราชการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง สิบหกนาฬิกาครับ
คือเขาไม่ได้มีทุกแบงค์นะ แต่ก็มีหลายแบงค์ที่ร่วมโครงการ
ใช่ ครับ
ท่านก็ไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์นะ ว่าตรงกับไฟแนนซ์เราหรือเปล่า
ตรงหรือเปล่า
นะครับ
หรือถ้า ถ้าไม่ตรงยังไงโทรไปสอบถามเขาก่อนได้ปรึกษาได้
ถูกต้อง เผื่อมีวิธีการที่จะช่วยเหลือทางอื่นอีกนะครับ
ใช่ ครับผม วันนี้ครับก็หมดเวลาของรายการคนคุยข่าวแล้วนะครับ พบกับเราสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ